สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ พี่น้องมื้อนี้ฤกษ์สันวันดีค่ะมื้อนี้ ก็เลยสามารถตั้งเสาบ้านค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ สร้างญาติพี่น้องเพิ่นก็มาตุ่มมาโฮมกันเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ เดี๋ยวหนูสิหาเสามาก่อนค่ะ พี่ๆมาแล้วก็เชิญพราหมณ์เนาะค่ะพราหมณ์แล้วก็ มา มาตั้งเสามาแล้วก็หลวงพ่อนะคะ พี่น้องแล้วก็มื้อนี้ก็อากาศก็ดีดีค่ะบ่มีแดดฝนโปรยลงมานิดนึงมื้อเสาร์เป็นเลิกเลิกดีเลิกเย็นแห้งค่ะ พี่น้องมื้อนี้ นี่ค่ะ บรรยากาศออกมาอยู่ทงอยู่ทาค่ะ อยู่ทงหน้า นี่ค่ะจะมาเฮ็ดเฮือนอยู่ทงหน้าพี่น้องมาอยู่พี่ นี่ค่ะ มีแต่ญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็จะมีของไหวเนาะค่ะ ของไหวเดี๋ยวหนูก็สภาพไปเบิ่งของไหวก่อนมีอีหยังเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ สร้างเพิ่นก็มาขาละนี่คุณนี่คุณพ่อค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ของไหวก็จะมีหนูก็จะมีพวก นี่ค่ะ พี่น้องพวก ข้าวตอกพวกอีหยังนี่สิค่ะ พี่น้องใหม่เก่าใหม่มงคลเก่ายางเนาะค่ะ ที่ซื้อมาแล้วก็ พวกเม็ดธัญพืชต่างๆเนาะค่ะที่ซื้อนี่ค่ะที่เฮ็ดมาแล้วก็จะมีขนมนี่ค่ะ ขนมยายซื้อมาให้ค่ะทองหยิบทองหยอดฝอยทองค่ะ แล้วก็หัวหมูเนาะค่ะ ของหวายแล้วก็ไส้ไส้นี่ตั้งเสาเอกเสาโทค่ะ พี่น้อง แล้วก็ผลไม้เก่ายางค่ะซื้อมาอันนี้เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ้านๆเฮาเนาะค่ะ พี่น้องตามสไตล์เฮาก็สิบ่มี อีหยังมากมายค่ะ พี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะแล้วก็หนูสิให้เบิ่งบรรยากาศบ้านหนูที่สิมาอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะ รอบข้างก็สิเป็นธงหน้าเป็นอีหยังจังซี่ค่ะ นี่ค่ะ ฤกษ์สันวันดีค่ะมื้อนี้วันที่สิบหกด้วยค่ะ พี่น้องสิบหก เดือนมีนาสองห้าหกห้าค่ะ เป็นมือที่สตั้งเสาเอกเสาโทบ้านค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งภาพสำนีไปก่อนแล้วก็ถ้าเสามาพิธีมา หนูก็สิให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะ พี่น้องอันนี้ลูกไส้ค่ะ สวัสดีครับหน่อยเลย สวัสดีครับเลย คนนี้ลูกสาวกับลูกไส้ค่ะ พี่น้อง ใหญ่เป็นบ่าวอะค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องได้ล่อให้เสามาเนาะค่ะ แล้วก็ เอ่อหลวงพ่อ มาอหย่างมาเด้อค่ะ ถ่ายถอดให้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะ รถเสามาส่งค่ะพี่น้อง ตอนนี้รถเสากำลังมาส่ง
เงินเงินบอกว่าเดินหน้าเขาเลยเดินหน้าไปออกไปเลยก็ได้ ใส่เขาดูดิ อะไรใส่เขา
ใส่เขา
ล้างไม่อะไรวะ
หลายคนพูดเฮี้ยงเนาะ
โอ้พวกเขา
มันลงเลย
คือคำ
ใส่ใส่ใส่ได้นี่น่ะ ที่เอาใส่มันกระโปรงเอาใส่น้อยๆน่ะ
อย่าข่มเขาด้วยอย่าไปข่มเขาด้วย
เราผู้ยังจะไปก็มา
บ่พอหมอเนี่ย
บ่บ่อยากเขาหมอคนเดียวบ่กล้าไปใกล้ได้ก็ถือว่าบอกเขาว่ายังที่ใจจะขำจะข่าวขำ
ใส่หน่อยอ่ะ
ใส่หน่อย
นี่เยอะเยอะตัว เยอะใส่หน่อย
ใส่เลย
แก้วมันสั่งมาสั่ง
จะได้รุ่งเรือง ใส่แล้วใส่แล้ว ใส่ไปแล้วค่ะเรียบร้อย
ไม่ที่ว่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนลูกนั้นต้นเงินออกต้นเงินออกเห็ด
ใส่ใส่แล้ว
ยังไม่ถึงกับแจ๊บเลย
จองไปของว่าเงินออกเห็ด
เนี่ยมันสั่งอย่าง
บ่หู
ใส่หลุม
ใส่หลุมใส่หลุมตัวนี้
อันนี้ก็ตอกในหลุม
ใส่เสาเอกเสาโท
เสาอีกเลย
นี่หลุมอยู่ก็หลุมนี่
ย่างย่าง
แม่โมโหคนบอกว่าจะเกี่ยว
เขาตอกเขาหน้าดำ ตัวเขียวตัวแดงหัวนี่
นั่นแหละ เขาซื้อน้ำหันเขาเตรียมใส่หิน
อันนี้ค่ะ
เขาเอาคนตั้งเป็น
มีอะไรวะ
นี่ค่ะ
ขออนุญาตพระคุณเจ้าขอนมัสการพระคุณ ต่อไปนี้ นาย ดินสีมน
ยกเทียน
ยกเสาด้วย ที่ทำการปลูกบ้านสร้างเฮือน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
พยายามพันกงห้าสเต็ปยังไง
อินพรหมยมรักษาเทพพุทธเทวดา ตลอดจนนั่งนั่งในนางธรณีผู้รักษาผักปืนปัตตภีจงมาคุ้มครองดูแล รักษาให้การปลูกก่อสร้างเฮือนของนี้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นสิริมงคล แก่ผู้อยู่อาศัยตลอดกาลนานเถิด มา
ใส่ใส่เอาออก
ใส่ออกใส่ออก
แล้ววัดเสาเลย
เอาบอลจูกุหมูสีนี่บ่บ่เอาบอลเจกิหางนี่บ่บ่เอาบอลงาไม้ตากหอยถุงเงินถุงคำนี่เนาะ
เออ เออ นะ มองอยู่ซุ่มคุณเย็นหน่อยละเอา
มัดแล้วให้เป็นเงิน
เงินไหลมาทองไหลมา
สบายหายห่อนเงินคำแก้วไหลมาคือน้ำทาโรคข้าพญาหายไก่หางยางอย่าให้มีได้ฮะนี่อยู่ดีไม่แห้ง อุดมสมบูรณ์
วันไหนกับบ่บ่อยู่ มันว่าทุกเขาโยนกินตัว
จะบอกกับ
บ่เศร้าแล้วบ่เศร้าแล้วโยนกินตัว
บัวบ่เศร้าก็อยู่ตัวติ
เอาบอลงัวแม่ไล่ไปเขายองนี่บ่
บ่
เอาบอลทองเขาค้ำค้ำก่อกูบ่บ่เอาบอลอยู่ซุ่มกินเย็นนี่
เออแล้ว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 
โอ้มองนี่ละ
ที่แห้งนี่ละ
คนเดียวกันเป็นเพื่อนซ่านอยู่สบายหายห่อนเงินคำแก้วไหลมาคือน้ำทา โรคข้าพญาหายแห้ง ได้เสียได้ให้นี่ได้ฮะนี่
อะไร หืออ่อนฮะ
นี่ค่ะ พี่น้องตอนนี้พราหมณ์เพิ่นกำลังทำพิธีที่จะเอาเสาเอกเสาโทลงลงลงหลุมนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะก็มีญาติพี่น้องมาหลายหลายตุ่มโฮมกันค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ
ไอ้บอกว่าอย่าง ไอ้บอกว่าอย่าง
นี่ค่ะ พี่น้อง
ติดเครื่องได้ละ แต่ว่าติดเครื่องแล้วก็สิถอยตัว
นี่ค่ะ
ไอ้บอกว่าอย่าง
ภาพโบนิ่ง
ตัวที่เหลือแล้วก็ เงินเหรียญเดี๋ยวไปใส่แล้วเหรียญสิบไปใส่ แบ่งเช่าแบ่งเช่ามันใส่
ถั่วเขียวถั่วเหลืองมาใส่น้ำแดง
แบ่งร้อยแบ่งร้อยไป
เออ พันเหรียญใส่ลง
ก้าวหน้า ก้าวหน้าก้าวหลัง
เออก็สิตามไปนั่นล่ะ
ตามอาจารย์ไปนั่นล่ะ
มันใหญ่
แบ่งกัน ดึงลงไป
ไอ้ขอนะ
ของบ้านเอา ของบ้าน
ไปใส่ไปใส่
ของบ้าน
ของบ้านลง
ไอ้ลูกเยอะลูกนาย
ไอ้บอกแม่ ไปห้อยไปห้อยไปห้อยบอกแม่ไปห้อยเร็ว ไปห้อยบาท เก้าในหลุมเสาเอก
พ่อได้บ้าง
มันคืออันขับซันวะ
โอ้โหมันจะเป็นแบบมั่วๆแล้วก็มาแล้วก็มั่ว อ่ะไม่ใช่จ้ะ
เอาออกก่อน นี่ค่ะพี่น้องพิธียกเสาเอกก็แล้วไปแล้วค่ะเหลือเสาโทค่ะพี่น้องนี่ค่ะก็มีพระอาจารย์กับพราหมณ์เพิ่นมาเฮ็ดพิธีให้ค่ะ นะคะ เมื่อกี้อ้อมไปกดอันไหนมันก็เลย อืม นี่ค่ะที่นี่ก็จะเป็นเสาโทค่ะพี่น้อง เพราะว่าเสาเอกเฮ็ดไปแล้วค่ะ ภาพแรกๆลูกค่ายให้อาจสมั่วหรือว่าบอเสถียรด้วยค่ะพี่น้องแต่หนูก็เอาลงเพราะว่ามันเป็นพิธี มื้อนี้วันดีค่ะที่หนูสิได้มา มาตั้งเสาเอกเนาะค่ะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ อันนี้คือยกเสาเสาโทด้วยค่ะพี่น้อง น้องภารกิจตั้งเสาเอกเสาโทก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะค่ะพี่น้องต่อไปก็เป็นการเลี้ยงอาหารญาติพี่น้องค่ะที่มา ร่วมตั้งเสาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สร้างเพิ่นกำลังเอาเสาลงสิบสองต้นนะคะพี่น้องบ้านหลังนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่ง สิบสองต้นกำลังสร้างกำลังเอาเสาลงเอาหยางลงเนาะค่ะพี่น้องกับบรรยากาศทั่วไปเดี๋ยวหนูสภาไปเบิ่งช่วงเอ่อเพิ่นแต่งพระเขาพระนามค่ะพี่น้อง สู่ น้องสู่นุงสู่ยายๆกินเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กำลังกินข้าวนะคะผู้เพิ่นเมื่อบานก็มีกับเมื่อบานแล้วก็มีค่ะพี่น้องผู้เพิ่นเพิ่นบ่กินข้าวนะคะ เนี่ยนะคะมื้อนี้ก็จะเป็นบรรยากาศซ้ำนี้นะคะพี่น้องเป็นเรื่องงามย่ำดีค่ะมาตั้งเสาเอกเสาโทไว้เนาะค่ะพี่น้อง หาเงินอีกแต่ข้าวหนึ่งเขาจะไปเห็นให้เป็นสำเร็จรูปค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะภาพอาซี บ่ชัดหรือว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวหรือว่าอีหยังแน่มั่วๆแน่นะคะพี่น้องเพราะว่าถ่ายหลายคนค่ะช่วงที่ทำพิธีหนูก็ไปทำพิธีแล้วก็สิบ่ได้ถ่ายภาพนะคะแต่ช่วงที่หนูถ่ายเองก็สิได้ถ่ายประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมื้อสันวันดีวันที่สิบหกมี มีนาค่ะพี่น้องไปบ้านต่างเสาค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามารับชมค่ะ ต่อไปกะ นี่ค่ะขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมทุกผู้ทุกคนค่ะพอกันคลิปหน้าเป็นเมนูอาหารคือเก่านะคะพี่น้อง นี่ค่ะน้องๆใส่เบิง เบิงภาพบรรยากาศ อันนี้คือน้องเขาจะเอาเสามาส่งนะคะเขาก็จะเอาใส่รถเครนเพราะเสามันใหญ่มันสูงแห้ง ก็เลยใส่รถเครนยกลงค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่แหละจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ ค่ะไปละค่ะ